CinemaCafe บาย หนังหมู หนูพลอย กับดรภัสสรสังสี และพลอยศรีสุโร สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ผลิตบุคลากรให้เป็นนักปฏิบัติเก่ง ดี มีคุณธรรม รับผิดชอบต่อสังคม สร้างสรรค์งานวิจัย สิ่งประดิษฐ์ และนวัตกรรมด้านสื่อสารมวลชน
CinemaCafe
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รักเข้าสู่ CinemaCafe โดยป้าหมูกับแม่พลอยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟัง สวัสดีป้าหมูด้วย
สวัสดีจ้า
มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์นี้
ฝนฉ่ำเลยเนาะช่วงนี้ดีจังเลยอากาศชุ่มฉ่ำ
อ่ามาแบบ ดิฉัน ช่วงพีค
นะคะ
แบบเขาเรียกว่ามาถึงก็เรียกมาอ่านรายการช่วงพีคของดิฉันพอดีหลังจากที่ทั้งวัน
อ่ะ อืมอืม อืม
<laughs> ยืน
สู้เซอร์
สอนหนังสือมาอย่างแบบว่า โอ้โห
อ่า
เขาเรียกว่าอะไรนะ แบบว่ายาวนาน จริงๆก็ไม่แปลกนะ เพราะว่าปกติเคยอ่านรายการกับคุณคุณตะทูทนท้อก็บางทีก็เป็นช่วงเย็นเหมือนกัน
อืม เออ
หลังจาก อะไรนะ หลังจากผ่าน การทำงานที่แบบว่า
หนักหน่วง
หนักหน่วง
อืม
ก็คิดซะว่ามาแบบผ่อนคลาย
ผ่อนคลายเมามอยหอยสังไว้
นะ มาพูดคุยกับป้านะ แล้วก็มาพูดคุยในประเด็นที่แบบว่าบันเทิง
เออ อืม
อาจจะมีสาระบ้างไม่มีบ้าง
เออหนักไปทางไม่มีสาระ
แต่ หนักไปหนักไปทางไม่มีสาระนะ เพราะว่าเป็นการดูหนัง
<laughs> อืม
นะเพราะว่าแน่นอนหน้าที่หนึ่งของหนังมันก็ช่วยผ่อนคลาย
จริง
นะบางทีดูแล้วก็เออมีความสุข หลุดพ้นหลุดพ้น
อืม ได้ข่าววันนี้หนังตลก
อ่าหนังตลกหนังตลกเป็นแบบหนังตลกที่
เออ
โบ๊ะบะเปิดก็ไปดู <laughs> ไม่ได้
ดูด้วยเหมือนกันเรื่องเนี้ยตลกดี
อ้าวเห็นไหมโบ๊ะบะนะป้าก็โบ๊ะบะ
มันโบ๊ะบ้ามันสนุกชอบ
อ่าแล้วก็แบบไปอ่านรีวิวเขาก็แบบว่าเออชื่นชม
เออมัน
นะที่แบบ
อ่าสนุกดี
เป็นเป็นรีวิวที่แบบว่าเป็นรีวิวในเชิงบวกก็เลยว่าเออลองดูนะแต่จริงๆเรื่องนี้ดูนานแล้วเพิ่งมาเพิ่งมารีวิวสัปดาห์นี้
อืม เออ
นะตอนที่ดูเนี่ยติด top สิบอยู่คุณผู้ฟังลองไม่แน่ใจตอนนี้อาจไม่หลุดผังไปหรือยังเนาะแต่ว่าก็
อ๋อ ยังมีอยู่
ยังอยู่ใช่ไหมยังอยู่
ยังอยู่ถ่ายถ่ายดูยังอยู่
ยังถ่ายถ่ายดูยังได้
อืม
นะเป็นภาพยนตร์ชื่อภาษา อังกฤษว่า Marry My Dead Body
อืม
ยังไม่เห็นชื่อภาษาไทยนะ
แต่งงานกับผี
อ่าแต่ก็คือแต่งงานกับผีพูดง่ายๆ
<chuckles> อืมตรงตรงเลย
แต่งงานกับผีอันนี้เป็นภาพยนตร์ปีที่แล้ว
อ่า
สองพันยี่สิบสอง นะเป็นไต้หวันนะ
อ่า
สัญชาติไต้หวันนะนานๆจะได้ดู
เออ อ่า อืม
มี สัญชาติอื่นบ้างนอกเหนือจากเกาหลีและญี่ปุ่น
จริง จริงๆเนี่ย Netflix เนี่ยมีหนังหลายประเทศฟิลิปปินส์ก็มีนะ
หลายชาติอ่า
อินโดนีเซียก็มีนะเคยดูของมาเลย์ด้วย
อ่า อ่าแต่เรายังไม่เคยได้ดูแบบหมายถึงว่ายังไม่ได้มีโอกาสได้รีวิว
อืม อืม
นะมันยังไม่ค่อยเข้า
แคนาดาก็มีนะ
เพราะว่ามันมามาเราจะโดนตกโดยซีรีส์เกาหลี
เกาหลีจริงเห็นด้วย
กับหนังฝรั่งไป
อืมใช่ใช่ใช่
อะไรแบบนั้นเนาะอ่ะทีนี้ก็เป็นโอกาสอันนี้ที่เราจะได้ดู หนังของชาติอื่นบ้าง
อืม
นะคะแถมผู้กำกับก่อนผู้กำกับชื่อคุณเวยเฮาเชงนะ
อืม
แล้วก็เป็นซีรีส์เอ่อเป็นภาพยนตร์ที่แบบแฝงประเด็นทางด้านสังคมด้วย
อืม
รวมถึงประเด็นของ แอล จี บี ที นะเพราะว่าเรื่องนี้
อืม
เป็นเรื่องราวของตำรวจหนุ่ม ตำรวจหนุ่มนะตำรวจผู้ชาย
อืม อ่า
นะชื่อว่าคุณอูหมิงฮั่น
อืม
นะดาราที่มารับบทก็คือเอ่อคุณเกรกชู
อืม
รู้สึกว่าเขาจะเล่นหนังอีกเรื่องนึงที่ดิฉันเคยรีวิวไปแล้วเมื่อ สักพักหนึ่งแล้วอ่ะที่เป็นหนัง
ซันวะเดอะซันวะเหรอเล่นเป็นตัวอะไรวะ
อ่าใช่ใช่ เล่นเล่นเป็น
เหรอ
พี่ชาย
อ๋อ โอเคโอเคที่
ที่ ไปตามดูเอาเดี๋ยวสัก
เออแหมนี่เกือบหลุดปากแล้วนะเกือบแล้วฉันเกือบหลุดแล้วโอเค
เกือบแล้วนะอ่าเดี๋ยวอ่า ไปตามดูเอานะคะก็
อืม
คุณตำรวจหนุ่มเนี่ยนะเป็นแบบ จริงๆในเรื่องเขาก็เหมือนแบบว่าประมาณว่า เกลียดไม่ชอบเกย์เหมือนกันนะแบบว่ามีแบบมีนิสัยเป็นหนุ่มหนุ่มแท้
อืม
คือไม่
ขาโหดด้วยซ้ำไปมันโหดโหดลุยลุยไงไม่รู้ว่าเออ
อ่า นิสัยห่าม ผงผางแต่ว่าจริงๆก็คือเป็นคนแบบว่าตั้งใจทำงาน
อ่า อ่า
อ่าอยากอยากมีผลงานอย่างเงี้ยประพฤติดีแหละเป็นตำรวจที่ดี
อืม อืม
นะในเรื่องเนาะเป็นตำรวจที่ดีเราไม่พูดถึงตำรวจที่ไม่ดีเนาะ <laughs> อ่ะ
<laughs> โอ้โหช่วงนี้ฉันดูข่าวจนฉันจะท่องจำได้อยู่แล้วโอเค
โอ้ พีคเลย อ่ะ อ่ะ นะแล้วก็อยู่ๆมาวันนึงเนี่ยคุณอู่หมิงฮั่นเนี่ยก็ไปสืบคดีเก็บหลักฐานนะแล้วก็ปรากฏว่าไปเก็บเอาโดนเก็บเอาได้ได้ซองแดง นะ
อืม
เป็นซองแดงที่แบบว่าในในวัฒนธรรมของชาวไต้หวันนะมันเป็นเหมือนกับว่าถ้าคุณเก็บได้ซองแดงอันเนี้ยที่
อืม
ถูกทำพิธี อ่าคือไอ้ซองแดงเนี่ยมันถูกทำพิธีโดยคุณย่าที่วางแผนหาคู่แต่งงานให้กับหลานชาย
อืม
นะซึ่งถ้าจับเก็บได้เนี่ยตามเขาเรียกว่าอะไรตามวัฒนธรรมก็คือคุณต้องแต่งงานกับ
อืม
กับผี
เคยเจอวิธีการเนี้ยในหนังเกาหลีเหมือนกันนะ
คือมันเป็นเหมือนกับวัฒนธรรมอะ เหรอ
ใช่ที่แต่งงานกับผีแบบว่าเอาซองเอาอะไร
แต่ของเราไม่มีเนอะ
เออ
เออแปะหมายถึงว่าเออมันมันคนละคนละความความเชื่อ
ดีแล้วดีแล้ว เออ เออ
ทีเนี้ยเผอิญว่า เอ่อคนที่เสียชีวิตไปน่ะ
อืม
ในในเรื่องน่ะมันคือเขาคือเกย์ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณตำรวจอู่หมิงฮั่นเนี่ยก็แบบอ้อย
อืม
ไม่แต่งไม่อยากแต่งคือถ้าเป็นผู้หญิงธรรมดาก็อาจจะแบบว่าเออแต่งพอได้เนาะแต่เผอิญว่าอันเนี้ยเป็นหลานชายที่เป็นเกย์นะซึ่ง
อืม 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 อืม
เอ่อในเรื่องเนี่ยชื่อว่าเหมาเหมาเหมา นะดาราที่มารับบทเนี่ยชื่อว่าออสตินลิน
อืม อืม
รู้สึกว่าจะเป็นชชายแท้ทั้งคู่นะที่มาเล่นน่ะแต่คุณออสตินนี่เล่นเป็น
น่ารักเนาะ อ๋อ เป็นเกย์
หลานชายเกย์ได้แบบว่า
น่ารักเนาะน่ารักเลยอ่ะ
น่ารักมีความไม่เชิงตุ้งติ้งมากแต่ก็ไม่ได้แมนมากเนาะแล้วก็เป็นแบบหลานชายวัยรุ่นที่แบบว่าเพิ่งเสียชีวิตไป
อืม อืม
นะคะแล้วก็ปรากฏว่าเหมือนกับว่าจะพลัดจับผลูก็คือเออเขามีความเชื่ออย่างนี้ด้วยว่าถ้าได้ซองแดงแล้วไม่ทำตามเนี่ยมันจะเกิด
อาเพศเงี้ยเหรอ
เอ่อเหตุเคราะห์ร้ายปรากฏว่าแล้วก็มีเหตุให้เกิดขึ้นกับตำรวจเนี่ยคุณอู่หมิงฮั่นแบบว่าเป็นเคราะห์ร้ายมันอาจจะด้วยความบังเอิญแหละแต่ว่าคุณตำรวจก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะ
อ๋อถึงว่า อืม อืม
แต่งก็ได้
เอาก็เอา อืม
เออก็ไม่ได้มีอะไรจะเสีย ปรากฏว่าแต่งไปแต่งมาปุ๊บนะในเรื่องในภาพยนตร์เนี่ยร่างของเหมาเหมาเนี่ยก็ปรากฏขึ้นมา
อืม อืม อืม
ปรากฏขึ้นมาเป็นจริง ก็
อืม
มีบทสนทนากันในขณะที่อันนี้จะให้อารมณ์เหมือนหนังไทยเหมือนกันนะ คือแบบว่าหันไปพูดกับกับผีแต่ว่าคนคนบุคคลที่สามจะไม่รู้จะไม่เห็นเออแต่เหมือนก็มีการแบบว่า
อา เออๆๆมุกมุกนี้ใช้กันเยอะ
เออก็เป็นมุกมุกเขาเรียกอะไรมุกมุก
เออ มุกทั่วไปมุกมามุกมาตรฐาน <laughs> เออ
สากล เออเพราะฉะนั้นก็จะมีซีนที่แบบว่าหันเหมือนหันไปพูดกับกับเหมาเหมาผีเนี่ยแต่จริงๆแล้วก็คือคนที่เห็นข้างนอกก็คือผู้คนเดียว
อืมอืม อืม
นะซึ่งอันเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่า ปรากฏตัวขึ้นมานะแล้วแล้วคุณตำรวจเนี่ยก็จะต้องอยู่กับ ผีเหมาเหมาเนี่ยไปแล้วปรากฏคุณเหมาเหมาเนี่ยก็มีการขอร้องนะร้องขอให้ตำคุณตำรวจเนี่ยช่วยทำภารกิจต่างๆก่อนที่เจ้าตัวจะเสียชีวิตไปนะคะจนในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็ไปเจอเข้ากับเขาเรียกอะไรมันนำไปสู่การรื้อฟื้นคดีการตายของของคุณเหมาเหมาเองอย่างที่ไม่ได้ตั้งใจ
อืม อืม <chuckles> อืม ๆ อืม
นะว่าเออจริงๆแล้วตกลงคุณเหมาเหมาตาย ด้วยเหตุอะไร
อืม
นะอันนี้มันมันเหมือนกับว่าในเรื่องนะมันก็มีเรื่องของการสืบสวนสอบสวนคดีด้วย
ตลกดี
เออไม่ใช่แค่แบบไม่ใช่แค่แบบว่าเออคุยกับผีไปวันๆมันมีการผูกเรื่อง
อา มันมีตัวละครตำรวจหญิงด้วยอะอีกตัวเด่นเหมือนกันนะตัวเนี้ย
อ่ะ อ่า ตำรวจตำรวจหญิงเนี่ยเขาจะมาเป็นเหมือนกับว่าสีสันว่าเอ่อในวงการตำรวจเนี่ยจะมีผู้หญิงเอาไว้เพื่อเป็นเครื่องประดับมาคอยถือ
ไม้ประดับอืม ถ่ายโปสเตอร์ถือถ้วย
เอ อ
ถือเหรียญ
ถือถ้วย
ถือดอกไม้เชิญดอกไม้
จับผู้ร้ายไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่จริง ๆ นางเก่งเนาะเออ
อ่าเนี่ยต้องไปดูเอานะรู้สึกจะมีพลิกล็อกอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะแบบว่า
อา เหรอ อ้อ
มีมี twist plot twist นิดหน่อย
อื
นะคะให้ได้สนุกสนานแต่ว่าจริงๆเนี่ยเอ่อมันเป็นเหมือนกับการนำเสนอเรื่องของวัฒนธรรมความเชื่อดั้งเดิมเรื่องของการแต่งงานกับผีเนาะแล้วก็ผสมผสานกับประเด็นใหม่ๆในสังคมก็คือเรื่องของความหลากหลายทางเพศ
อๆๆ อืม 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 อืม
นะแล้วก็จริงๆคุณคุณย่าของเหมาเหมาเนี่ยก็เท่มากเลยนะแบบ
อืม โอ้โฮ มันแบบ
ฉันมีหลานชายเป็นเกย์แล้วจะยังไงพ่อเขาเรียกอะไรพ่อแม่ของ
เหมือนเหมือนจะรับไม่ได้
ของ อ่า
เออ
ขณะที่คุณย่านี่ชิลมาก
เต็มที่เลยไป
นะ
ไปงาน Pride
อ่าอะไรแบบเนี้ยคือแบบ
<laughs> ไปเก็บขยะ ไปอะไรแบบ
คุณย่าคุณย่านี่คือแบบว่าแบบโอ้โห
สนุกมากเลยอะเชียร์
สมัยใหม่มากแล้วก็ยอมรับคือแบบด้วยความที่รักหลานชายนะอันนั้นก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะคะแล้วเขาก็มีการพูดถึงเรื่องของการสมรสเท่าเทียม
อืมๆ อืม อา
เพราะว่ามันมีการแต่งงานกับ ผีถูกไหมล่ะด้วยซึ่งจริงๆแล้วอันเนี้ยตามเกร็ดก็คือว่าประเทศไต้หวันเนี่ยเป็นชาติแรกในเอเชียที่ผ่านกฎหมายเรื่องนี้นะ
เออๆ ๆๆ โอ้ ดีเออๆ
อ่า อ่ามันก็เลยถูกเอามาแบบนำเสนอผ่าน
ๆ ๆ อ๋อ
ผ่านสื่อแบบนี้ด้วยซึ่งดิฉันก็มองว่าเออมันก็เป็นประเด็นที่แบบดีอ่ะ
ดีมากเลยจริง ๆ แล้วอยากให้กฎหมายสม สมรสเท่าเทียมเนี่ยแบบคลอดออกมาสักทีหนึ่ง
อ่า ใช่
มัน คือเคยได้ได้ยินหลายคู่เลยนะที่ที่แบบว่าพอคู่ชีวิตเสียไปอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สิน่
อ่า เรื่องใช
ทางทางที่ก็ร่วมกันก่อร่างสร้างตัวกันขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ใช่ นะซึ่ง
แต่สุดท้ายก็ก็ไม่ได้
อืม
อ่า
แล้ว
ไม่เหมือนสามีภรรยาทั่วๆไป
แล้วก็มีฉากบู๊ด้วยนะในเรื่องอ่ะก็มีฉากแบบว่าไล่ล่าเอออะไรอย่างนี้ด้วย
มันเป็นตำรวจไง <laughs> ตลกจะตาย
ก็ดูแล้วก็แบบว่าขำๆเป็นประเด็นเป็นประเด็นของเอ่อ
อืม
เรื่องของ การทำงานของตำรวจ
อืม
นะซึ่งเขาก็มีการแขวะเหมือนอย่างที่บอกนะเรื่องผู้หญิงในกรมตำรวจก็เป็นการแบบ
อืม
แขวะ
ไม้ประดับ
<laughs> เป็นการแขวะดูแล้วดูแล้วก็ตลกดีเนาะเอ๊ะ
อืม อืม
น่าจะคล้ายๆของเราไหมนะบางทีก็แอบคิดเนาะนะแล้วก็เหมือนอย่างที่บอกกันเรื่องของการสมรสเท่าเทียมนะแล้วก็เรื่องของการที่ทำให้ผู้ชายชายแท้ๆที่ว่าเป็นตำรวจเนี่ยมันต้องเป็นอาชีพนี้ด้วยนะ
อืม อืม
เป็นอาชีพอื่นไม่ได้เนาะแบบว่าถึงต้องเป็นตำรวจที่แบบว่าค่อยๆมองมอง
อ้าว
เพื่อนร่วมโลกที่เป็นเพศเดียวกันที่เป็นเกย์ในอีกรูปแบบหนึ่ง
อืม เออ
มันก็จะค่อยๆซอฟต์ลงอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันแบบมัน
อืม
นุ่มนวลอะ
มันกำลัง มันค่อยๆมันเข้าใจวางเรื่องดีเพราะอาชีพตำรวจจะแบบห้าวๆผู้ชายผู้ชายหน่อยอืม
เออ อ่าต้องเป็นแมนไงคือถูกเขาเรียกว่าพอเป็นตำรวจปุ๊บภาพมาเลยว่าต้องแบบเป็นแมน
อืม
ต้องแบบหำหาม
อืม
ต้องแบบเขาเรียกอะไร จะใช้คำว่าเอ่อโหด จะมีอีกคำหนึ่งที่ไม่อยากพูดเนาะแต่ว่าอะคือพอภาพตำรวจมันต้องเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วมันไม่ต้องโหดขนาดนั้นก็ได้
อ่า อืม
นะแล้วก็เข้าใจบุคคล อีกอีกคนหนึ่ง
อืม
เพิ่มมากขึ้นดูแล้วก็ละมุนดีพร้อมกับตลกแล้วก็น่ารักสนุกนะ
สนุกสนุก ขอบอกมีภาคไทยเลยนะ
อ๋อเหรอ
ดูภาคไทยอ๋อเออเราดูภาคไทยจะโอ้ยไม่ไหวฟังภาษาจีนเป็นรู้เรื่องอะไรอ่ะ
เอาดิฉัน อ่านเอาอ่านเอา
เกลียด งานอ่ะ
<laughs> อ่านเก่ง
เออ
เอาฝากไว้แล้วกันสำหรับเรื่องนี้นะคะเดี๋ยวพักสักครู่แล้วไปดูหนังของป้าได้ข่าวว่าหนังชนโรง
อืม เออเออโอ้โอเค
อ่า
CinemaCafe บาย หนังหมู หนูพลอย สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ผลิตบุคลากรให้เป็นนักปฏิบัติเก่ง ดี มีคุณธรรม รับผิดชอบต่อสังคม สร้างสรรค์งานวิจัย สิ่งประดิษฐ์ และนวัตกรรมด้านสื่อสารมวลชน
CinemaCafe CinemaCafe
มาค่ะป้าวันนี้เราต้อง สตาร์ทรถไปโรงนะ
อ่า
ใช่ไหมเพราะว่าภาพ
ต้องรีบสตาร์ทรถด้วยเพราะว่าใช่ก็เขาเขาเริ่มฉายเอ่อเดือนสิงหายี่สิบกว่าหรือไงอ่ะเออ
จะออกเหรอ อ่า เข้ามาสัก อืม อะไรนี่เพิ่งกันเพิ่งกันยาเอง
ก็ก็มาหลาย เออ จำนวนรอบมันน้อยลงเรื่องแมนสรวงอ่ะบอกเลยเรื่องแมนสรวงพลอยไม่ได้ดูใช่ไหมเออเออเออช่วงแรกก็ก็มาแรงเหมือนกันนะนะคุณพิธาเขายังไปรอบปฐมทัศน์เลยแล้วก็เต็มไปด้วยหนุ่มๆหล่อๆทั้งนั้น
<laughs> อ่า ยัง อ่า ไปเปิดใช่ อ่ะ
เรียกว่าความหล่อนี่กินกันไม่ลงแหละโอ้โห <laughs> ต้องใช้คำนี้เลย อ่ะ เอา เอาผู้กำกับก่อน ผู้กำกับสามคนเลยนะ
อ๋อในเรื่องเดียวกันนี่เหรอ
ในเรื่องเดียวกันเนี่ยใช้เป็นทีมมาผู้กำกับสามคน
โอ้โห
คุณชาติชายเกตนะนี่เคยทำเรื่องมารดาที่มันจะเป็นหนังที่มัน มัน มัน มันลิงก์กับของพม่า ทางพม่า แล้วก็เรื่อง From Bangkok to Mandalay อ่ะอ่าเนี้ยเรื่องนี้ดีดีทั้งสองเรื่องเลย
อ่า
คนที่สองก็คือคุณกฤษดาวิทยาขจรเดชอันเนี้ยจะเป็นผู้บริหารค่าย
อืม
Beyond Cloud อ่ะ ซึ่งเขาจะทำซีรีส์วายโดยเฉพาะเลยอ่ะ
อืม
KinnPorsche
อืมไม่เคย
KinnPorsche ยกทั้งแก๊งของดารา KinnPorsche เนี่ยซีรีส์วายซึ่งดู production ดีเดี๋ยวจะตามดูธรรมดาก็ไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่
อืม
มาทั้งแก๊งเลยมาเป็นนักแสดงเนาะแล้วเขาก็เป็นผู้กำกับด้วย แล้วคนสุดท้ายก็คือผสดรนะ พัฒ พันภาษาขอโทษ พันภาษาทูบเทียน
อืม อืม
ก็อาจารย์นี่สอนอยู่จุฬาภาคศิลปะการละครอันอันนี้ก็จะเน้นเกี่ยวกับเรื่องของการแสดงเออโดยเฉพาะ
ค่ะ อ่า
เพราะฉะนั้นแต่ไอ้ความที่ไม่รู้นะ เราคิดไปเองหรือเปล่านะ คือมันก็เลยมีความอีหลักอีเหลือแบบ
เพราะทำไมคนเยอะหมายถึง
ใช่แล้วว่าผู้กำกับเยอะแล้วก็มันก็มีในรูปแบบของความเป็นละครเนี่ยสูง
อ่า
เนาะคือหนังเรื่องนี้เอาพูดตรงๆเลยนะ เราไม่ได้ชอบร้อยเปอร์เซ็นต์เราไม่ชอบในระดับแบบอื้อหือแบบ เฮ้ยจะต้องไปดูรอบสองรอบสามแบบออปเพนไฮเมอร์อะไรเงี้ยไม่ใช่นะมัน
อ่าอ่าอ่า
มันคนละ mood กันแต่ว่าเราก็รู้สึกว่า มันเป็นหนังไทยอะเนาะ เราก็อยากดูแหละ เพราะเราก็ทำงานทำศึกษาเกี่ยวกับเรื่องหนังไทยมา แต่ว่า production เขาดี อันนี้ได้ทุนจากกระทรวงวัฒนธรรมนะจ๊ะเธออาจารย์จ้าจ้าเขาก็หวังว่าจะเป็นเอ๊ะซอฟต์แวร์หรือซอฟต์พาวเวอร์
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ซอฟต์แวร์หรือซอฟต์พาวเวอร์หวังว่าจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์
เล่นมุกเล่นมุกอะไรเนี่ย
<laughs> เอาฉันก็พูดผิดได้
<laughs> อ๋อ
<laughs> เออ ก็หวังเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไง คือ หนังเรื่องนี้อีกอย่างหนึ่งที่คนคิดก็คือว่าเหมือนเป็นหนังวาย คิดว่าเป็นหนังวาย เพราะว่าทีมนักแสดงจากจากคินพอสยกแก๊งลงมาเลย คุณอโปคุณรู้จักหรือเปล่า
ไม่รู้จักใครเลย
เออ เรารู้จักแต่อโป
ขอสาบาน
เรารู้จักแต่น้องอโป เพราะอโปเคยเล่นช่องสาม
รู้จักแต่อโปที่เป็นหลานตัวเองอะ
เอออโปนี่เล่นสุดแค้นแสนรักช่องสามแล้วก็ดูโอ้ยน่ารักหล่อคือหล่อทุกคนนะ
ไหนขอ search หน่อยสิ
ตัวละครมันสำหรับป้านะ ป้าจะวางเอาไว้สองกลุ่มสองกลุ่มหลักเลย กลุ่มที่หนึ่งเป็นกลุ่มของของ ดาเอ่อนักแสดงที่อยู่ในวัยหนุ่มนะ ก็จะมีหนึ่งก็คืออโปเนี่ยเล่นเป็นเขม น้องบาสเล่นเป็นว่าน
อืม
ฉัดเนี่ยฉัดเนี่ยเออน้องไม้เล่นเป็นฉัดแล้วก็อาฮงเล่นดูคุณต๋อง เออนักแสดงทั้งสี่คนเนี่ยก็จะอยู่ในอยู่ในก้อนของของความเป็นหนุ่ม
อืม
ของความเป็นหนุ่มก็แล้วกันคือเปิดฉากมาเนี่ยเจ้าเขมเนี่ยก็ก็ลำโชว์อยู่ที่แปดริ้วกันกับไอ้เจ้าว่านสองคนเนี่ยเรียกในในเรื่องก็บอกเขาเป็นไพร่ แล้วก็ อ่าเขาเป็นไพร่แล้วเขาก็มีอาชีพในการเป็นนายลำอ่ะก็ลำที่
ใช้คำว่าเป็นไพร่เลยเหรอบอกเพราะว่าอ่า
เขาพูดเขาพูดเขาพูดในเรื่องเขาเขาประกาศแล้วก็เพราะว่าฉันน่ะเป็นไพร่นั่นแหละแล้วฉันก็เลยจะต้องแบบเรื่องบางเรื่องฉันก็เลยต้องยอม
อ่า อืม
เช่นอย่างเขียมเงี้ยเขมหรืออโปนะก็จะจะหล่อมากในเรื่องก็เป็นแล้วพอลำเสร็จก็เป็นที่
อืม มีคนไหนไม่หล่อไหม
ถูก
หล่อทุกคน
ก็เป็นที่แบบถูกตาต้องใจของของขุนนาง
นะอ่า
ก็ก็จะต้องมาพลีร่างกันเกิดขึ้นในช่วงต้นเลยนะ
โดยเฉพาะผู้ชาย อ่า
แล้วก็มันมีเหตุอะไรบางอย่าง
ก็คือชายชายขุนนางผู้ชาย
ถูกถูกต้องถูกต้องนะก็จากนั้นพอมันมีเหตุอาเพศเกิดขึ้นเนี่ยเจ้าเขมกับเจ้าว่านเนี่ยสองสองเพื่อนซีจาก
อืม
จากแปดริ้วอะก็เลยก็เลยต้องเหตุเข้ามาเข้ามากรุงเทพมาที่แมนสวงเพราะว่าเป็นคำสั่งของเจ้าพระยาบดิศรซึ่ง
อืม แมนอืม
อ่าซึ่งเป็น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 ทางแปดริ้วนี่แหละสั่งเลยบังคับด้วยถ้าแกไม่อยู่แกก็ตายจะเลือกเอาจะเอาแบบไหนนะไอ้สองคนก็เลยต้องมาที่แมนสวงเพื่อ เพื่อมาหาเอกสารสำคัญที่ ที่เป็นของเป็นภาษาอังกฤษด้วยเกี่ยวกับคำสั่งซื้ออะไรซึ่งมันจะมีผลต่อการเปลี่ยนแผ่นดินด้วย เพราะว่าช่วงเนี้ยเขาเขากำหนดไทม์ไลน์ว่าช่วงปลายรัชกาลที่สามแล้วมันจะเปลี่ยนเปลี่ยนรัชกาลไง
แล้วไอ้แมนแล้วแมนสวงนี่คืออะไรหมายถึงเป็น
มันเหมือนเป็นจะบอกว่าซ่องมันก็ไม่ได้เชิงซ่องซะทีเดียวอะนะอ่าหนึ่งขายบริการแต่ว่ามันก็จะมีลำมีโชว์แล้วก็มีอะไรที่มันดูตะลุงตุงแช่ง เพราะว่าเจ้าของนี่เป็นเจ้าสัวเนาะ
โรงเตี๊ยม ไม่เชิงโรงละคริ
มันไม่เช ญเอ๊ะจะจะเออใช่ใช่ใช่เป็นสถานบันเทิงอ่ะเขาใช้คำว่าสถานบันเทิง
โรงละคร สถานบันเทิงสถานให้ความบันเทิง
แห่งบางกอกเออแห่งบางกอกคือแน่นอนมันจะมีเรื่องเซ็กด้วย
เหมือนมูเลงรูช
เออใช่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 เลยเอออารมณ์นั้นเราจะบอกเหมือนอาคาซ่ามันก็ไม่ไม่อาคาซ่าเขาโชว์เฉยๆไง
เหรอ อ่ะ มันจะโชว์โชว์
แต่อันนี้มันมันมันมีความ มันมีด้านมืดด้วยอ่ะเออแต่ก็มันก็มีลำโชว์
อ่า อ่า
มีกายกรรมก็มีนะของคนจีนแล้วก็มีโชว์อะไรพ่นไฟพิลึกกึกกือกองกอยซึ่งอันเนี้ยเราก็
อ่า
ฉันก็ดูแล้วรู้สึก <coughs> มันประหลาดประหลาด แล้วมันดูแบบ ไม่ค่อย reasonable เท่าไหร่ ซึ่งการที่ใช้ไพร่สองคนซึ่งอ่านหนังสือไม่ออก
อ่า
และให้มาหาเอกสารสำคัญ ซึ่งมันอ่านไม่ออกอ่ะ แล้วสุดท้ายไปเจอเจ้าฉัตร ซึ่งแสดงโดยน้องไมค์เนี่ย แต่นี่ปรากฏว่าเป็นเป็นคนตีละโพนนะ เออเป็นเล่นดนตรีไทย ก็เล่นดนตรีเพื่อให้เจ้าเข็มลำอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็กลายเป็นเพื่อนซีกัน แล้วก็บอก ให้เจ้าฉัตรเนี่ยช่วยมาหาด้วย
อืม
เพราะมันอ่านหนังสือไม่ออก
อืม
อ่า นะ จากนั้นก็จะมีตัวละครตัวก็คืออาหง อาหงเนี่ยก็คือเป็นลูกของเฒ่าแก่เจ้าของแมนสวงนั่นแหละอืม
อืม อืม
อันนี้คือรุ่นลูก แล้วไอ้สี่ตัวเนี่ยสุดท้ายมันก็จะต้องพลวันพลเกเพื่อที่จะอยู่ในการสืบค้นหาเอกสารสำคัญนี้ เมื่อกี้คุณขัดจังหวะดิฉันให้ไปดูให้ไปดูหนุ่ม
ขอโทษค่ะ <laughs>
<laughs> ให้มันน้ำลายหยดนะ บอกแล้วว่ามันช่วงเปลี่ยนแผ่นดินจากสามรัชกาลที่สามมารัชกาลที่สี่อ่ะ
อืม
ทีนี้ เปลี่ยนแผ่นดินมันจะมีเขาเรียกช่วงเวลาสูญญากาศเกิดขึ้นน่ะและพวกขุนนางก็อยากจะเป็นใหญ่มันก็ชิงไหวชิงพริบกันคือในเรื่องมันจะมีขุนนางระดับสูงอ่ะสองคนก็คือเจ้าพญาบดิศรกับเจ้าพญาวิเชียรเดช
อืม อืม
อ่าสองคนนี่ก็คือจะจะแย่งชิงไอเอกสารสำคัญเนี่ยเพื่อที่จะ เอาไว้มาสร้างอำนาจให้กับตัวเอง
อืม
การชิงไหวชิงพริบของของของสองคนเนี่ยก็คือเป็นการบังคับให้ไอ้สี่คนเนี่ยจะต้องทำนู่นทำนี่อ่ะบังคับให้เขาทำอ่ะเพราะนั้นมันก็จะมีเป็นเป็นสองก้อนเป็นสองก้อนใหญ่ๆเนาะทีนี้
อืม
<laughs> เอาความไม่ชอบก่อนก็แล้วกันเราดูหนึ่งมันไม่สมเหตุสมผลเนาะแล้วก็ลักษณะของการแสดงมันดูเวอร์วังมันเหมือนมันเหมือนละครเวทีอ่ะ
อ่ะ อืม
มันเล่นใหญ่เสียเหลือเกินมันดูไม่เป็นธรรมชาติอ่ะ
อืม
เออมันไม่เป็นธรรมชาติเลยมันมันพิลึกกึกกือ
เพราะว่าเป็นละครเวทีด้วยไงใช่ไหมไม่ใช่เป็นละครหนังเออไม่ใช่ภาพยนตร์
ใช่แต่อันนี้มันเป็นหนังไง แต่นี่มันเป็นหนังอะเออนี่มันคือภาพยนตร์ไงมันไม่ใช่ละครเวทีที่มันจะต้องแบบเล่นใหญ่ๆเพื่อให้คนข้างหลังมัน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 สัมผัสได้อันนี้มันไม่ใช่อันนี้มันหนังอะมันก็เลยแบบดูพิลึกกึกกือ
อ่า คนละแบบ แล้วก็ไม่เหมือนละครเวทีที่มาเป็นหนัง
ไม่ใช่
อ่า
ไม่ใช่ก็คือเขาตั้งใจอยากให้เป็นหนังอะแต่ลักษณะ acting อะไรบางอย่างนี่มันมัน มันพิลึกพิลั่นมันพิลึกพิลั่นมากกว่า
คือละครอ่าอ่าโอเค ค่ะ
เออแต่ว่าในเรื่องของงาน production พวกงานศิลปะนะเอ่อพวกเสื้อผ้าพวกฉากฉากในแมนสรวงอะไรเออดีอะทำสวยหรือว่าฉากที่สำเพ็งก็จะมีแถวนั้นมันจะใกล้ๆสำเพ็งอะไรอย่างเงี้ยก็ ก็ก็ออกมาดีอะนะแต่ว่าโชว์ลำอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่เขาบอกว่าน้องอโปนี่แบบว่าฝึกซ้อมการลำแบบน่าดูเลยเหมือนกันเออ
มันจะมารับบทนี้ใช่ไหมอืม่
ใช ทีนี้แต่ไอ้ความที่เราเรารู้สึกเราชอบมากเลยอะนะก็คือมันสะท้อนให้เห็นวิธีคิดของคนสองรุ่น
อืม
จริงๆเลยคือไอ้คนรุ่นใหญ่อะนะมันก็จะคิดไปอีกแบบหนึ่งนะในขณะที่คนรุ่นใหม่
ก็คิดอีกแบบหนึ่ง
มันอยากเปลี่ยนแปลงอะ
อ่า
มันอยากเปลี่ยนแปลงแบบอื้อหือเหมือนทำ <laughs> เหมือนทำหลังหลังการเมืองไทยที่
เหมือนทำอ่า
<laughs> เหมือนการเมืองไทยในวินาทีนี้เลยเป๊ะเลย
เป๊ะเลย อ่า อ่า
บวกกับการที่ให้คุณพิธาไปรอบกาล่าด้วยซ้ำไป
อ่า
จริงๆมันดูมันมันสอดคล้องกันกันกับการเมืองไทยในยุคปัจจุบันก็เลยแบบก็เลยชอบ <laughs> ก็เลยชอบแต่ว่าแต่ว่าเราก็ดูดูด้วยความเพลิดเพลินมันอาจจะแบบขัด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 บ้างอะนะแต่ว่าเราก็เราก็ไม่ถือว่าแบบขี้เหร่อะไรอย่างเงี้ยยังเรายังเชียร์ให้ไปดูด้วยซ้ำไปแล้วว่าแบบอ่ะเอ่อผู้กำกับสามคนนี้ใช่ไหมแน่นอนว่าหนังเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องแรกของเขาแต่เป็นการรวมทีมสามคน
อ่าในประเด็นนี้ อ่า อ่าก็ดูได้ อ่า อืม
จริงๆอ่ะเวลาทำหนังมันไม่ใช่ทำเรื่องเดียวแล้วมันเปี้ยงเสมอไปมันมันต้องแบบม
อ่ามันก็ต้องมีอ่าเรื่องแป๊กบ้างเปี้ยงบ้าง
ีประสบการณ์แล้วก็ ถูกใช่ใช่เพราะนั้นเราว่าเรื่องนี้มันก็จะเป็นแบบเหมือนเก็บบทเรียนแล้วก็ทำต่อไปมันต้องดีขึ้นชัวร์เลยแน่นอนเลยอ่ะเนาะ
อ่า <laughs> แน่นอน อ่ะ
อ่าอันนี้เราฝากเอาไว้รีบไปดูก็แล้วกันเพราะว่าจำนวนรอบอะมันลดลงแล้ว
อ่า
จำนวนคนในโรงก็พอสมควรแล้วว่าส่วนหนึ่งน่ะเป็นแฟนคลับของ King Porsche ของ King Porsche เนี่ยเยอะ
อ่า ของนักแสดงอ่ะทั้งทีมเนี่ย
ของนักแสดงเนี่ยโอ้โห
ไม่คนใดก็คนหนึ่งสักคนอ่ะ
โอ้โหมันเป๊ะปังอลังเวอร์ดูแล้วอื้อหือ
เดี๋ยวพา
สบายตาดิ
พาป้าไปดูภาพ
คินพอช
น้องอาโปก่อนนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราจบสัปดาห์นี้ด้วยภาพหล่อๆของน้องอาน้องอาโปคุณผู้ฟังลอง search ดูก็ได้นะอ่ะฝากไว้ละกันสองเรื่องสำหรับสัปดาห์นี้แล้วยังไงเจอกันใหม่ครั้งหน้าลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีค่ะ
CinemaCafe บายหนังหมูหนูพลอย